สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง พักผ่อนนอนอิ่มกันหรือยัง วันนี้มี plan ไปช้อปปิ้งกันหรือเปล่าคะ ถ้าวันนี้ใครมี plan ไปช้อปปิ้งเครื่องสำอาง บอกเลยว่า หยุดดูคลิปนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปซื้อเครื่องสำอางค่ะ วันนี้มีของดีๆ เอามาให้ดูค่ะ เป็นดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อปาฏิหาริย์ค่ะ ดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อปาฏิหาริย์นี่นะคะ อ่า เป็นของสถาบันสอนสักคิ้วอันดับหนึ่งของไทยนะคะ มาสเตอร์ที่สอนนกเป็นคนนำเข้าสั่งผลิตและนำเข้ามาเองจากประเทศเกาหลีนะคะ ถามว่ามันดียังไง ทำไมถึงต้องหยุดดูก่อนนะคะ จะบอกว่าดินสอเขียนคิ้วเนี่ยค่ะ เป็นดินสอเขียนคิ้วโหงวเฮ้งที่ผสมว่านมหาเสน่ห์ ว่านมหาเสน่ห์ค่ะ เป็นพืชของไทย มีดอก ส่วนมากเขาจะใช้ดอกไปทำเครื่องราง ใส่น้ำมัน ใช้ดอกแห้งไปทำเครื่องรางเสริมเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยค่ะ มาสเตอร์เขาส่งออกดอกว่านมหาเสน่ห์เนี่ยค่ะ ไปที่โรงงานผลิตดินสอเขียนคิ้วที่เกาหลี แล้วก็ให้ผลิตโดยใช้โรงงานเดียวกับแบรนด์ชั้นนำของของโลกนะคะ ตัวอย่างเช่น แบรนด์ ทรี ซี อี แบรนด์ Kate แบรนด์ แม็ก เป็น เป็น เป็นดินสอเขียนคิ้วที่คุณภาพเดียวกับแบรนด์ระดับโลก แต่ราคาเบากว่าเยอะนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมที่เป็นว่านมหาเสน่ห์นะคะ ก็ถูกระบุเป็นส่วนผสมอยู่ในฉลากเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือว่าดินสอเขียนคิ้วว่านมหาเสน่ห์เนี่ยนะคะ ผลิตที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ผ่านอย.ของเกาหลีและอย.ของไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นกได้มีโอกาสใช้แล้วชอบมาก เพราะว่า เอ่อ ความ ความเล็กของหัวดินสอเขียนคิ้วอะค่ะ หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้น หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้นค่ะ เขียนง่ายมาก แล้วก็เขียนสวย มีสองสีนะคะ เอ่อ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปรงปัด เดี๋ยวจะสวอปให้ดูนะคะ สีนี้ อันนี้เป็นสี Dark Brown สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลองดู สีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน สำหรับคนที่ทำสีผมนะคะ เหมาะกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ทำสีผมทำไฮไลท์ เหมาะกับสีน้ำตาลอ่อน อันนี้คือน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มนะคะ เขียนง่ายมากเพราะว่าหัวของเขาขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ ทั้งแท่งนี่ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ คุ้มเหมือนกัน ถามว่าดีไหมนอกจากการเขียนง่ายบังคับเส้น ให้คิ้วไปตามทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ ประสบการณ์จากการใช้จริงก็คือว่าตอนที่ได้เริ่มใช้เมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ ผลที่ได้จากเรื่องเอ่อการทำงานหรือผู้ใหญ่เมตตาคุยง่ายกับเจ้านายอะไรเงี้ยค่ะ คือมีจริงๆ เราก็ชอบมากรู้สึกว่าการทำงานการสื่อสารกับหัวหน้าเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเรื่องสายมูก็พิจารณาคุณภาพของสีนะคะ
มาทดสอบกับความทนว่ามันสามารถกันน้ำได้ไหมนะคะ ลองดูนะคะ จะเปิดน้ำใส่สมมติว่าหน้าเราโดนฝนโดนน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเผลอไปถู เราคงไม่ถูแรงมากนะคะ เผลอไปถูก็ยังอยู่นะคะ กันน้ำได้ในระดับหนึ่งค่ะ ถามว่าล้างยากไหม ลองดูนะคะ เราลองล้างกับโฟมดูนะคะ ล้างออกได้ง่ายมากเลยค่ะ สะอาดเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ สะอาดแล้วนะคะ ไม่เหลือ ให้ดูทั้งแขนเลยนะคะ ไม่เหลือจริงๆค่ะ ผลสรุปว่าใช้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองนะคะ ของดีก็อยากบอกต่อค่ะ
โรงงานที่ผลิตระบุข้างกล่องเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งได้นะคะ สั่งได้โดยตรงที่นกเลยค่ะ ราคาแท่งละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใช้ได้หนึ่งเดือนเลยค่ะ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำสินค้านะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆซื้อสามแท่งคิดราคาไปเลย หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ โปรโมชั่นจะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงคริสต์มาสค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อนกมาได้เลยนะคะ สามารถส่งสินค้าให้ได้ฟรีนะคะ ราคาแท่งละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ Enjoy กับการช้อปปิ้งวันนี้ค่ะเพื่อนๆ